สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิป Deck Profile ของ Vanguard V วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมากับ Deck Profile ของชุด VV90 ที่เพิ่งออกเนาะเรียกว่ายาวๆเลยครับนะวันนี้จะเป็น clan ของ Spike Brothers ซึ่งเป็นการรวมกับของเก่าด้วยนะครับก่อนอื่นการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกกันในการไหนผมถนัดเป็นการนำเสนอพวกเรานะครับว่าจัดประมาณนี้ใครที่ไม่ชอบอะไรสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาและถ้าใครมี promo สามารถใส่ได้ทางเราไม่ได้ใส่ promo ไว้ด้วยนะครับเผื่อน้องๆที่เป็นมือใหม่หา promo ไม่ได้อย่างนี้จะได้ไม่ต้องแบบซีเรียสกันโอเคมาเริ่มกันเลยครับ Spike Brothers ของวันนี้อ่ะมาที่ trigger กับตัวเริ่มก่อนนะครับตัวเริ่มก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก มันก็เหมือนเดิมแหละนะครับในทาง deck เรานะครับจะใส่เป็น คี6ดอ6นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นคี6ดอ6เอาจริงๆถ้าลองดูจริงๆจะรู้สึกว่ามันจะขาดมือคือเราไม่ได้กลัวว่ามือไม่พอที่จะกาดเรากลัวว่าของมันไม่มีจะเล่นมากกว่านะครับคือมันเป็น deck ที่เวลาที่ต้องการของเล่นแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย มันต่อ combo ค่อนข้างยากนะครับเราเลยใส่เป็นคี6ดอ6ให้แบบมีมือเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีของเล่นดีกว่านะครับดีกว่าไม่มีอะไรเล่นบนมือเลยมันเล่นลำบาก มาที่เกรด1ครับเกรด1จะมีตัวย้ายกิฟต์นะครับตัวเอาไว้จั่วนะครับ2ใบเป็นตัวใหม่แล้วก็ตัวไว้เปลี่ยนมือได้จั่วด้วยแหละนะครับแล้วก็ตัวไว้เพิ่มสนามตามนี้หลักๆก็ deck นี้มันจะกิน soul แต่ว่า counter blast ก็กินนั่นแหละแต่ทีเนี้ยในส่วนของ counter blast เองก็ต้องบริหารดีๆเพราะมันไม่มีตัวหงาย dam อะไรเลยนะครับตามนี้ทั้งหมดกี่ใบนะ6 7 8 9 10 11 12นะครับ ตามนี้ แล้วมาที่เกรด2ครับเกรด2จะมีตัวอยู่ในกิฟต์บวกหมื่นนะครับ3ใบตัว call ครับ4ใบเราไม่ค่อยได้ใส่ของเก่าเลยหลักๆจะเป็นของใหม่หมดเลยขออภัยนั่นไม่ใช่ตัว call นั่นตัวย้ายกิฟต์ตัว call 4แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว call เหมือนกันอีก2คือเทคไอ้2ตัวเนี้ยแม่งใกล้กันมากเลยแต่ว่าตัวนี้ call ได้เยอะกว่าเราเลยเอาตัวที่ call ได้เยอะกว่านะครับตัวนี้ยังแบบ call ได้น้อยแต่ว่ามันมีเทคจั่วอาจจะถูก call มาแล้วก็ใช้เทคจั่วจั่วหลบไปก็ได้เทคมันเหมือนกันเกิดในช่อง van ช่อง rear ได้เหมือนกันหมดนะครับมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย2ตัวนี้นะ แล้วก็มาที่เกรด3เกรด3จะมีนะครับ ตัว VR 4ใบแล้วก็ Back End Dagger ครับ4ใบแค่นี้เองจะไม่ได้ใส่ของเก่าเลยนะเล่นของใหม่ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราจะเป็นของที่ใส่เพิ่มใน deck ทุกวันนี้นะครับ Imaginary Gift นะครับ Force 1และ2เริ่มต้นที่อย่างละ6ใบนะครับใส่มากกว่านี้ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าให้ชกที่อย่างละ6ใบแล้วก็ Quick Shield นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการเล่นนะครับผมก็ ride ตัวแรกเนี่ย จริงๆเราเคยพูดไปแล้วว่าในคลิปที่แล้วว่า ride อะไร ถ้าเราเริ่มก่อนตัวที่แนะนำให้ ride คือตัวนี้ เพราะเวลามันถูก ride ทับ มันโดดลงช่อง rear ได้ แต่ถ้าเราเริ่มหลังตัวที่ควร ride คือเป็นตัวนี้ เพราะมันมี text ตี hit จั่วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตัวนี้แล้วกันจะได้เห็นตีฮิตจั่ว มันคือมันเติมมือได้อะมันยังไงมันก็เก่งนะ แล้วก็พอขึ้นในส่วนของเกรด2นะครับ ตัวเกรด2เอง มันจะมี 2 ตัวที่เอาไป ride และคุ้มก็คือคู่นี้ แต่ถ้าคุ้มจริงๆ คือตัวใหม่ตัวเก่ารู้สึกว่ามัน call ได้แค่ใบเดียวเท่านั้นเมื่อลงสนามเข้า1 blast 1ดูการ์ดนะครับจำนวนเกรดและ call ได้ไม่เกิน1ใบการ์ดใหม่แม่งดูการ์ดตามจำนวนเกรด call ได้ไม่เกิน3ใบ คือกูก็เอาตัวใหม่ดิกูจะไปเอาตัวเก่าทำไมนะครับ counter blast 1แล้วก็นำการ์ดจากมือ1ใบเข้า soul คุณ คือมันผัดกันว่าคุณต้องการจะคุณถ้าคุณไม่อยากเอาการ์ดเข้า soul ตัวนั้นเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่ถ้าคุณต้องการเอาการ์ดเข้า soul ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่าเช่นกัน อ่ะเราอาจจะเป็นตัวนี้ครับ แล้วก็ counter blast 1นำการ์ด1ใบเข้า soul อาจจะเอาการ์ดที่ มีความจำเป็นหรือการใช้น้อยๆนะครับ เข้าไปใน soul ก็ได้ หรือยังไม่กดใช้เทคก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ แต่ก็เป็น 2 ตัวที่แนะนำว่าเอามาอยู่ช่อง van ดีที่สุดนะ เพราะยังไงตัวนี้ลงมาเปิดดูการ์ดตามจำนวนเกรด Vanguard คุณเปิดการ์ด3ใบแล้วก็ call ลงไปได้เช่นกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ละกัน แต่จริงๆถามว่าใช้ไหม ใช้ครับ คือตอนนั้นถ้ามันมีอะไรไม่จำเป็น ถามว่าอะไรที่มันเป็นใบที่น่าเสียบที่สุดใช่ไหม draw trigger ที่มันไม่ใช่ PG อ่ะ เพราะว่าพลังมันแค่ 5,000 เว้ย ถ้ามันขึ้นมือมา มันก็การ์ดมันไม่ได้ทำอะไรได้เลยก็เสียบ แล้วก็ call เปิด2 call 2ใบนั่นแหละนะครับ แค่นั้น และทีนี้พอขึ้นเกรด3เกรด3จริงๆเนี่ย ride ตัวนี้มันอาจจะเป็นตัวที่ดีที่สุดอย่างที่เราเคยพูดไปในคลิปที่แล้ว แต่ว่าถ้าเราจริงๆ เราต้องการ gift เยอะๆ แล้วถ้าเราแบบมี Back End Dagger อยู่บนมือก่อน แนะนำว่าให้เล่น Back End ก่อนไม่ต้องไปรีบเล่นใบนั้นก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะเราต้องการ ride บ่อยๆ เพื่อ spam gift นะครับ gift ที่ดีที่สุดของ deck นี้คือ gift 1เพราะว่า gift 2เวลามันไหลไปอยู่รวมกันมันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น อาจจะวาง gift ให้ van ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ต่อตูด boost ไหนเป็นตัวนี้นะครับ เป็นท่ามาตรฐานไปก่อน เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งพอสมควรนะครับ แล้วก็ในช่อง rear guard อะไรพวกนี้เราก็สามารถวางได้นะครับ อาจจะเป็น combo มาตรฐานนิดนึง เป็นลูกนี้แล้วกันปุ๊บ combo กับเจ้าตัวนี้ นะครับ เป็นท่ามาตรฐานต้นเกมอาจจะตีกันเบานิดนึงไม่ได้อะไรมากนะก็สามารถตีเอา van ตีได้ก่อนก็ได้ครับ ตี นะก็จะเป็น 23 บวก 8 นะครับ ก็3 23บวก8 31 นะครับ ถ้าตีฮิตได้จั่ว2แล้วก็เอามือ 1 ใบไปไว้ใต้กองการ์ดนะครับนำตัวมันเข้า soul จั่ว2เอามือ1ใบไปไว้ใต้กองการ์ดจะเป็นการเพิ่ม soul ด้วยเป็นการได้มือฟรีใบหนึ่งด้วย แล้วก็เป็นการเปลี่ยนมือเอา trigger อะไรไปเสียบกลับไปก็ได้นะครับ และทีนี้ ก็ ตีเสร็จโยน trigger ให้ข้างอะไรหมดเอาตัวนี้ตีครับตัวนี้ boost ให้เหมือนเดิมเจ้านี่บอกว่าเมื่อ boost counter blast 1ย้าย gift นะครับแล้วก็เอามาไว้ที่ตัวที่มัน boost ให้ก็เท่ากับว่าเราจะโยน gift เจ้านี่ลงมาไว้ที่ตัวนี้ พอลงมาไว้ที่ตัวนี้นะครับมันก็ จะอันเนี้ยมันจะเริ่มต้นที่18 skill มัน28ตรงนี้จะเป็นทั้งหมด38นะครับ ก็ตีไปตามนี้เลยก็ ถ้ามันมี gift เยอะกว่านี้มันก็จะได้มาทั้งพวงนั่นแหละแต่ว่าโอเคตรงนี้มันได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรทีนี้เข้า turn ต่อไปครับจริงๆ skill ประมาณนี้อยู่ยากครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็หายนะครับ อ่ะ พอเข้า turn ต่อไปถ้าเราเปลี่ยน van ได้ก็ให้เปลี่ยนกลับเป็นตัว VR นะครับแล้วก็เวลา spam gift หลังจากผ่าน turn แรกไปเนี่ยให้สแปมไปในจุดที่มี gift อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันย้ายไปทั้งพวงได้ขนาดนั้นมันก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากก็ย้ายก็วางรวมๆกันไปได้เลยครับไม่ได้เสียหายอะไรมากอ่ะสมมติไอ้นี่เข้า soul ไป นะแล้วก็ถ้าเรามีตัว call นะครับก็อาจจะลงตัว call เพื่อช่วย call ก็ได้อ่ะเวลาไล่ทับเราลืม back end มันสามารถดีดตัวเองออกมาในช่อง rear ได้นะครับถ้ามันดีดมาปุ๊บ ในแถวแนวตั้งเดียวกับมันนะครับ ก็จะถูก ฝั่งตรงข้ามก็จะถูก retire ทิ้งไปด้วยนั่นเองอ่ะแต่อย่างนี้ก็โดดลงมาหรือถ้ารู้สึกว่าลงมาแล้ว call ไม่คุ้มอย่างเงี้ยก็อาจจะแค่เอาตัว unit นะครับลงมาเฉยๆ ลงมาเขาเรียกว่าอะไรลงมา boost ลงมาอะไรเฉยๆอาจจะอย่างเงี้ยเรียกมีอีกก็ใช้อีกนะครับมีก็วางต่อตูดไปเลยหรือว่าจะเล่นเป็นคู่นี้ก็ได้เช่นกันนะครับทีนี้เวลาตีเนี่ยก็จะเริ่มจากข้างที่มี gift ก่อนเป็นหลักก็จะเริ่มจากข้างนี้ มันก็จะตีไอ้ตัวเนี้ยพอมันตีในสภาวะตัวที่มี gift อยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น 10,000 boost เป็น 18,000 อยู่ใน gift เป็น 28,000 38,000 48,000 มันตีแค่นี้มันตี 48,000 เลยนะพอมันตี 48,000 ปุ๊บตัว van อ่ะมันมีเทคว่าถ้าใครมี unit ของเราที่ยืนอยู่บน gift นะครับ gift force marker อยู่โจมตีฮิตได้จั่วหนึ่งแล้วก็ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งประมาณ per turn ถ้าอันนี้โจมตีฮิตก็ได้จั่วได้ยิง แล้วก็เอา van ตีครับเอา van ตีเราสามารถ soul blast หนึ่งได้ครับเราย้ายทั้งหมด ทั้งพวงมา ให้ van ก็ได้ จาก van ที่ตีแค่ 21,000 ก็จะกลายเป็น 41,000 นะครับแล้วก็สุดท้ายเราสามารถเอาเจ้านี่ตีได้นะครับตัว back end เองก็ยังมีเทค ที่บอกว่า เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งเอา rear หนึ่งใบเนี่ยไปไว้ใต้กองการ์ดบวก 5,000 บวกขีได้นะครับอาจจะเตะ ตัวที่มันไม่ได้ใช้อย่างพวกนี้ไปอ่ะสมมติเตะตัวนี้ไปก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวย้าย gift หรือว่าเฮ้ยพี่ van ผมย้าย gift แล้วผมเตะตัวนี้ได้ไหมได้นะครับแล้วก็ ตัวของเกรดหนึ่งเองอย่างตัวนั้นก็สามารถ burst พลังตัวเองได้นะครับเมื่อ boost สามารถ soul blast อีกหนึ่งให้มันบวก 2,000 ได้นะครับจนจบ turn เมื่อจบ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็มันไว้ใต้กองการ์ดเราได้ด้วยนะครับก็ถ้า burst อันนี้ออกปุ๊บตีแล้วก็ soul blast อะไรออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ counter blast อะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะย้าย gift ตรงเนี้ยของให้ van ย้ายไปให้อีกนะครับอันเนี้ยมันจะเป็น 10,000 boost เป็น 23,000 23,000บวก5เป็น 28,000 28,000มีอีก2กิฟ ก็จะเป็น 48,000 2คิก็ถือว่าเป็นช็อตกดดันได้ดีนะครับแล้วพอ โจมตีเสร็จปุ๊บใบนี้ก็จะกลับครับแล้วก็จะได้จั่วหนึ่ง นะก็จะประมาณนี้สนามมันจะโล่งเข้าโล่งออกอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เข้า turn ต่อไปก็ ride แล้วก็ฟาดอยู่อย่างเงี้ยกันไปกันมาเรื่อยๆแล้วก็จะเริ่มจากข้างที่มีน้อย ขึ้นไปหาข้างขึ้นไปทีละข้างทีละข้างเงี้ยได้เช่นกันนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะถือว่าเป็นการอธิบายที่ค่อนข้างเร็วเพราะมันไม่ได้มีท่าปิดอะไรมันท่าปิดมันคือตีไปเรื่อยๆนะครับนะก็ถือว่าเป็น deck หนึ่งที่ออกมาตอบสนองกับ เป็นตอบสนองความ no brain อะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากก็ฟาดฟาดแม่งไปอย่างเดียวนะครับมีอะไรก็ตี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 เข้าไปประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเรานะครับผมเพียงเดือน35 บาทสามารถต่อเป็น TRAP member ได้ฝากแฟนเพจ VFT by TRAP Channel ในช่องเรามีช่อง Special Thanks สามารถ donate ให้พวกเราได้นะครับถ้าชอบคลิปของเรานะวันนี้ไปละสวัสดีครับ